ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แอดบีจ้า นิเคอิเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่งหกนะคะ ลูดห้านะคะ ตัววิน เจ็ด แปด เก้า นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ เจาะให้เป็นห้าเก้านะคะ แปดเก้า แล้วก็หกเจ็ดนะคะ หกเจ็ด แปด แปด เก้า ห้า นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวนะคะ จะให้เป็นห้านะ จีนเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสาม ลูดนะคะ สอง ตัววิน สี่ ห้า หก นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะนะคะ เจาะให้สองหก ห้าหก สี่ สามสี่นะคะ สามสี่ ห้า ห้า หก สอง วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะคะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นฮังเส็งเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสาม ลูดสี่นะคะ ตัววิน ห้า หก เจ็ด นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็นสี่เจ็ด หกเจ็ด สามห้า นะคะ สามห้าหก หกเจ็ดสี่ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ